อ่ะสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับเกม Roblox กันนะครับ อยู่กับ map Grand Pirates กันนะทุกคนวันนี้พี่มาสอนวิธีการหาดาบนี้กันเลยนะ ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาแป๊บลืมเปลี่ยนโอเค ดาบนี้กันเลยนะทุกคน นี่ดาบของมิฮอคเนาะแต่เป็น สีขาวเป็น White Blade เนาะก็เป็นดาบที่ดาบ เป็นดาบที่ drop จาก บอสลิงนะทุกคนนี่เลย โอกาสอยู่ที่ 1%พอดีพี่ถามลุงมาแล้ว โอเค ส่วนถ้าใครอยากได้ดาบของมิฮอคเนาะ ก็ต้องไปตีบอสมิฮอคเลย อยู่เกาะนู้นนะนู่นๆตรงนู้นเลยนะ จะเป็นบอสมิฮอคโอกาสออกอยู่ที่ 0.5 แต่เนี้ยที่มาตีเพื่อเอามงกุฎแต่อยู่ๆพี่ก็ได้ดาบมาเฉยเลย มาเดี๋ยวพี่จะมารีวิวดาบนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้โอเค มา ก็เอาเป็น skill แรกกันเลยนะทุกคน Stat ดาบพี่ตันนะพี่ขอบอกก่อน stat ดาบตันนะดูนะทุกคนแล้วก็ใส่ฮาคิด้วย damage skill Z กันเลยนะทุกคน damage ของ skill Z อยู่ที่ประมาณ 500 กันนะ560 67นะทุกคน ส่วน skill X จะเป็นแบบจิ้มนะจิ้มดาบไปที่พื้น อยู่ที่ 600 นะทุกคน 614 เอาง่ายเอาแบบกลมๆก็ 600นั่นแหละทุกคน ที่การที่ว่า ถ้า X นี่น่าจะแบบ เรียกมอนรวมเอาลองเรียกมอนรวมๆกัน ถ้าแบบนี้มีผลอะไรนะ อย่าเบี้ยนี่น่าจะดีนะ เรียกแบบรวมมอนแล้วก็กดใช้ skill รวมมอนแล้วกดซึบ เฮ้ยไม่ครั้งเดียวไม่ตายนะครั้งเดียวไม่บ้องนะทุกคน ก็เอา Z อีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคครับอย่างนี้เราถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆต้องเอาท่า Z ก่อนเนาะ แต่รู้สึกว่า cooldown เร็วอยู่นะ cooldown เร็วอยู่ ก็เหมือนจะ cooldown เร็วเหมือนดาบอื่นแหละเนาะ ก็จะมีแค่2 skill เองนะรู้สึกว่าดาบจะมีแค่สอง skill เอง แล้วทุกคนskill Z ซึบแล้วก็ใช้ X ซึมเรียบร้อยฮะ ก็จะประมาณนี้เลยการง่ายๆส่วนต่อไปพี่จะมาสอนวิธีการตีบอสแบบ ง่ายๆนะง่ายๆเฉพาะคนที่ เอาไอเดีย อัพค่า หมัดเต็มนะทุกคนหมัดเต็มนะแล้วก็มีฮาคิแล้วก็ เลือด ไม่ใช่หมัดอย่างเดียว ต้องมีหมัดกับเลือดต้องอัพเต็มนะทุกคน ก็จะประมาณนี้แล้วก็ต้องมีฮาคิด้วยแล้วก็ต้องมี black leg ด้วยนะหรือขาดำมาทุกคนมาดูกัน แล้วก็ลิงจะ warp มาแล้วก็ warp หนีแล้วก็กดท่านี้กดท่าซิงของ black leg นะแล้วก็เดินรอบลิงเดินรอบลิงนะอย่าเดินไกลเกินนะ เดินอยู่รอบๆเลยทุกคน เดินอยู่รอบๆเสร็จแล้วครับแค่นี้ครับง่ายไหมทุกคน ง่ายใช่ไหม อยู่แค่นี้ง่ายๆก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนส่วนวิธีการหาบอสลิงให้ทุกคนรีเซิร์ฟครับเดี๋ยวพี่ขอทำการ หาเซิร์ฟรีเซิร์ฟหาเซิร์ฟคนอื่นก่อน รีเซิร์ฟบอสได้ตายปุ๊บเราก็รีเซิร์ฟไปเซิร์ฟอื่นเพื่อหาว่าบอสลิงเกิดไหมพี่ตีประมาณ3ตัวตัวที่3พี่ได้มาเลย บอสลิง เอาแบบของวันนี้นะเอาแค่ของวันนี้นะถ้าวันอื่นพี่ตีไปประมาณ ไม่เกิน5ตัวมั้งเพราะพี่ไม่ได้รีเซิร์ฟน่ะเห็นไหมเกิดอีกแล้วนะเห็นไหมทุกคน เซิร์ฟอื่นบอสยังเกิดอยู่เพราะว่าไม่ใครมาตีแล้วก็เดินไปตีเลย เราวิ่งไปก่อนใส่ไฮคิ เปิดไฮคิแนะนำนะใครจะตีบอสแบบทีเดียวนะไม่ใช่ทีเดียวดิคือแบบ ครั้งเดียวอ่ะแบบเราไม่ตายเลยนะคือเราต้องมี ค่าหมัดกับค่าเลือดตันมีไฮคิแล้วก็ต้องมีค่าแบ็คเล็กแบ็คเล็กก็ต้องเวล130เอ้ยไม่ใช่130 310ตัวเลขสลับกันขอโทษ มา ก็ตีไปเตะไปกดค้างนะ skill เนี่ยต้องกดค้าง ก็เดินอยู่วิ่งรอบๆตัวลิงเลย โอเคครับเรียบร้อยก็ลิงจะมี drop อยู่2อย่างนะจะมีมงกุฎที่อยู่บนหัวของเขาแล้วก็ดาบที่เขาใช้ นี่เลย ก็มงกุฎตามจริงอ่ะพี่ตีอ่ะเพื่อหามงกุฎแต่อยู่ๆพี่ก็ได้ ดาบมาเฉยเลย คือแบบตอนนั้นเสียงหลงอ่ะ <laughs> ตอนนั้นเสียงหลงอ่ะเอาง่ายคือได้ดาบมา โอเคเดี๋ยวลองรีเซิร์ฟหนึ่งนะรีเซิร์ฟหนึ่ง ว่าเจอไหมถ้าเจอก็ตีถ้าไม่เจอเราก็ไม่ตีครับ โอเคเจอไหม ไม่เจอครับเซิร์ฟนี้ไม่เจอก็กดรีเซิร์ฟได้เนาะโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยแล้วกันนะคลิปนี้พี่ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ บาย